หัวหน้าที่นินทาลูกน้องส่งผลเสียยังไงบ้างคะ
การนินทาเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นสิ่งที่ห้ามทำโดยเด็ดขาดอยู่แล้วเนาะในองค์กรและโดยเฉพาะในสภาพสังคมที่เราต้องการจะให้ทุกคนทำงานร่วมกันเป็นทีมเหตุผลว่าการนินทามันคือการพูดลับหลังการพูดลับหลังมันทำให้เกิดการรู้สึกคือการทำลาย trust เนาะหรือความไว้วางใจที่เป็น foundation ที่สำคัญมากๆของการทำงานเป็นทีมเนาะมันทำให้การที่เราเชื่อใจใครสักคนหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเราเข้าใจเขาแบบ 100% นะแต่พอเขาไปพูดกับเราในแบบที่แย่ๆกับคนอื่นเนี่ยมันทำให้เราตั้งคำถามว่าเรายังควรที่จะต้องเชื่อใจในทุกอย่างที่เขาพูดมาได้อยู่ไหมเพราะฉะนั้นความจริงใจที่เราจะรู้สึกต่อคนคนนั้นนะก็จะหายไปเลยทันทีซึ่งสิ่งนี้ทำลายความไว้วางใจที่มีอยู่ในทีมแบบสุดๆเพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันจะนำไปสู่การไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันและทำให้ทีมรู้สึกไม่ปลอดภัยคำว่าไม่ปลอดภัยในที่นี้คือลองคิดว่าถ้าเราอยู่ในทีมที่เราไม่รู้เลยว่าเราจะถูกไปพูดแย่ๆกับใครเมื่อไหร่บ้างเราก็คงรู้สึกไม่อยากที่จะอยู่ในที่นี่อย่างมีความสุขถูกไหมเพราะนั้นเราก็จะระแวดระวังหลังตลอดเวลาและไอ้ความกลัวระแวดระวังหลังตลอดเวลานี่แหละทำให้เราไม่สามารถโฟกัสกับงานได้และทำให้เราไม่สามารถมองสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเองซึ่งคือทีมนั่นเองเพราะนั้นก็จะเป็นการทำลาย trust หรือการทำงานเป็นทีมแบบที่สุดเลย